ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่าน คุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นี้ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้คุณสมจิตอ่านพระคำของพระเจ้าที่ส่งเข้าไปในยอห์นบทที่สิบห้าข้อสี่ข้อห้า
จงติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับพวกท่าน แขนงจะออกผลเองไม่ได้นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเถา พวกท่านก็เช่นเดียวกันจะเกิดผลไม่ได้ นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเรา เราเป็นเถาองุ่น พวกท่านเป็นแขนง คนที่ติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับเขา คนนั้นจะเกิดผลมาก เพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้ว พวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย
นั่นคือพระวจนะคำของพระเจ้าที่เราได้ฟังกันบ่อยแล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องอยู่ในบรรยากาศแบบนั้นจริงๆถ้าเราอยากเกิดผลหรือว่าถ้าเราอยากจะรับพระพรพระเจ้าต้องการที่จะให้ชีวิตของเรารู้เคล็ดลับในการที่เราจะเกิดผล ก็คือการที่เราติดสนิทอยู่กับพระเจ้านั้นการที่เรารู้จักกับพระกิตติคุณหรือรู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้ารู้จักพระเยซูคริสต์ไม่เพียงแต่รู้จักแต่เราต้องมีความสัมพันธ์เราต้องมีความสนิทสนมกับพระองค์เพื่อเราจะสามารถเกิดผลได้ เพราะว่าเราไม่ได้มานับถือศาสนาตามที่พูดกันไม่ได้มาเพิ่มศาสนาหรือไม่ได้เคร่งแต่เราเป็นผู้ที่เข้าใจในการติดตามพระเจ้าคริสเตียนต้องรู้ว่าเราเป็นใคร เราต้องรู้ว่าเรามีอะไรบ้าง เราต้องรู้ว่าเราจะทำอะไร เราได้รับสิทธิอำนาจอะไร พระเจ้านะคะเป็นพระเจ้าของเราเราต้องเชื่อและเราต้องติดตามและเราก็เป็นคนหนึ่งที่รักพระองค์ ให้เราสำนึกถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าสำนึกถึงพระคุณความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้านั่นเองก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในบรรยากาศที่เราเรียนรู้ในการขอบพระคุณพระเจ้าเรียนรู้ในการที่จะตอบสนองพระเจ้าโดยการนมัสการโดยการปฏิบัติรับใช้เรากำลังเป็นลูกกตัญญูเรากำลังเป็นลูกที่มีจิตใจที่งดงามเหมือนพระเจ้าพระเจ้ารักเราพระองค์ก็เสด็จเข้ามาในโลกและพระองค์ก็มาตายแล้วก็พระองค์ตายไถ่บาปเรานั่นคือสิ่งที่พระเจ้ารักเราพระองค์มีการแสดงออกที่นั่นพระเจ้าให้เรามากมายพระเจ้ายังให้เราอีกทุกวันนี้ เมื่อเราทูลขอเมื่อเราสร้างความสัมพันธ์เมื่อเรารักพระเจ้าเมื่อเราตอบสนองพระเจ้าก็เป็นพระเจ้าที่มีหัวใจพระองค์ไม่เพียงแต่ว่าพระองค์ได้แต่รักเราอย่างเดียวแต่พระองค์ก็อยากให้เรารักพระองค์ด้วยเพราะฉะนั้นความรักก็คือการที่พระเจ้าไม่ใช่รักเราฝ่ายเดียวเราจะเป็นจะต้องตอบสนองความรักของพระเจ้าด้วยเราจะต้องเป็นคนที่เชื่อฟังแล้วก็ให้เกียรตินบน้อมถ่อมใจถ่อมตัวแล้วก็รู้จักที่จะปฏิบัติรับใช้พระองค์เป็นลูกที่เชื่อฟัง เพื่อความรู้ที่เรามีจะไม่เป็นความรู้ที่รู้เฉยๆหรือว่าเราเพียงแต่สักแต่รับพระคุณแต่เราไม่รู้จักตอบสนองบุญคุณพระเจ้าหรือพระคุณของพระเจ้าดังนั้นคนเราเนี่ยพินาศเพราะว่าปราศจากการประพฤติหรือสิ่งที่เราไม่มีความรู้ในเรื่องฝ่ายวิญญาณเรามีความรู้มากมายในโลกใบนี้แต่เราขาดความรู้ในฝ่ายวิญญาณให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะโฮชยาบทที่สี่ข้อที่หกด้วยนะคะ
ประชากรของเราถูกทำลายเพราะขาดความรู้ พอเจ้าเองปฏิเสธความรู้ เราก็ปฏิเสธเจ้าไม่ให้เป็นปุโรหิตของเรา พอเจ้าลืมธรรมบัญญัติแห่งพระเจ้าของเจ้า เราเองก็จะลืมพงศ์พันธุ์ของเจ้าด้วย
สำคัญนะคะเราไม่ได้ขาดความรักเราไม่ได้ขาดอาหารบางคนเนี่ยนะคะแต่ก่อนฉันจำได้ว่าสมัยเมื่อก่อนสมัยตอนเป็นเด็กๆนะแต่ละบ้านในหมู่บ้านชุมชนเนี่ยแทบจะไม่มีคนมีมือถือไม่มีโทรศัพท์มากไปกว่านั้นไม่มีกระทั่งรถยนต์ในหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านจะไปไหนมาไหนต้องรอรถโดยสารแล้วก็ต้อง <laughs> แล้วก็ไม่มีทีวีที่จะดูด้วยสมัยนั้นฉันจำได้นะคะขาดแคลนขนาดนั้นไม่พัฒนาขนาดนั้นอยู่ในเขาเรียกว่าไกลปืนเที่ยงแต่เดี๋ยวนี้ไปดูสิบ้านนอกแต่ละบ้านนี่มีรถยนต์ทุกคนในครอบครัวแต่ละครอบครัวมีโทรศัพท์มือถือกันทุกคนโอ้มีอะไรเยอะแยะที่เขาไม่ได้ขาดแคลนเลยถ้าจะดูอาหารการกินการดูแลสุขภาพอาหารทั้งสมุนไพรทั้งไม่สมุนไพรทั้งโอ้มีหลายเขาเรียกว่าแบบทันสมัยความรู้ทำให้คนเนี่ยมีอะไรเยอะแยะไม่ได้ขาดแคลนในเรื่องปัจจัยสี่ปัจจัยห้าแต่ที่ขาดแคลนก็คือความรู้ที่เข้าใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณ คนทุกวันนี้จบก็โนเกลื่อนกลาดไปหมดผลิตบัณฑิตออกมาเป็นรุ่นๆเยอะแยะไปหมดนะฮะเพราะฉะนั้นก็อย่าบอกว่าเราขาดแคลนในเรื่องความรู้อย่าว่าเราขาดแคลนในเรื่องความรักเราขาดแคลนอาหารการกินไม่เลยนะเยอะแยะไปหมดทุ่งนาก็กว้างที่ไปขาดแคลนก็คือไปแย่งกันซื้อของที่เขาต้องการบริโภคอุปโภคในสิ่งที่มันเกินความจำเป็นเราก็เห็นว่าทุกวันนี้คนเริ่มปรับตัวพอขาดแคลนในกรุงเราก็ออกมาบ้านนอกมาผลิตสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเลี้ยงปูมาเลี้ยงปลามาทำมาหาเลี้ยงชีพ ถ้าคนเข้าใจในวิถีการดำเนินชีวิตเขาจะไม่ยอมให้ตัวเองขาดแคลน นะเขาเรียกว่าความรู้ที่มีตามองเห็นความรู้ฝ่ายวิญญาณยิ่งกว่านั้นเด็กๆทุกวันนี้ไม่ทราบว่าเขาหุงข้าวเป็นไหมอาจจะเป็นเนาะ หรือว่าเด็กๆทุกวันนี้เขาทำสิ่งใดที่เหมือนบรรพบุรุษที่เขาเอาตัวรอดไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าตื่นขึ้นมาถ้าไม่มีอะไรกินเขาก็จะนึกถึงเซเว่นเด็กๆตื่นขึ้นมา <laughs> ร้องไห้กระจองงอแงไปเซเว่น เห็นไหมไม่ขาดแคลนนะร้านแต่ละร้านนี่ก็ผุดโผล่ขึ้นมาเยอะแยะในหมู่บ้านในชุมชนถ้าเราจะมาพิจารณาดูเนี่ยนะคะ มันไม่ได้ขาดแคลนอะไร มันมีมากกว่าทุกสมัยด้วยซ้ำไปทันสมัยแล้วก็รวดเร็วทันใจเขาเรียกว่าบริการก็ทันอกทันใจทุกวันนี้นะเราอยากจะไปกินอะไรเราต้องถ้าอยากจะไปซื้อเราก็ต้องใช้เวลาเดินไปซื้อทุกวันนี้สั่งเท่านั้นมีแก๊ปมาส่ง <laughs> อาหารทุกวันนี้โอ้โห ไปถึงหน้าบ้าน ก็หลายสิ่งหลายอย่างเราก็เห็นว่าไม่ยอมหยุดพัฒนาในเรื่องเทคโนโลยีหรือว่าเทคนิคต่างๆเพื่อที่จะพัฒนาอันนั้นก็สาเหตุของความรู้ไม่ได้ขาดมีความทันสมัยอยู่ตลอดเวลา คนเราจึงถูกทำลายเพราะอะไรไม่ใช่ความรู้นะที่เรื่องฝ่ายโลกแต่เนื่องจากขาดความรู้ในเรื่องฝ่ายวิญญาณนั่นเองไม่ได้สนใจเรื่องพระเจ้าไม่ได้สนใจว่าโลกนี้มีผีไม่ได้สนใจว่าคำสาปเป็นยังไงนะคะไม่ได้สนใจเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณเป็นเหตุให้เขาถูกทำลายเพราะฉะนั้นการที่เรามีเรื่องฝ่ายวิญญาณก็คือการที่เรารู้จักกับพระเจ้าการที่เราติดสนิทกับพระเจ้าการที่เราได้พบพระเจ้าการที่เราได้มีความเชื่อแล้วก็พระเจ้าได้เปิดตาฝ่ายวิญญาณของเราทำให้เราได้เข้าใจว่าโลกใบนี้มีเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณมีเรื่องที่สำคัญไม่ใช่ตามองเห็นแต่ด้วยฝ่ายวิญญาณคนทุกวันนี้ไม่เคยขาดความรักหรอกถ้าขาดในบ้านก็แชทหาใครบางคนแชทหาเพื่อนไม่ได้เพื่อนแค่ในหมู่บ้านทั่วโลกคนไม่ได้ขาดความรักจะไปจะมาจะเดินทางจะไปที่ไหนอย่างไรโทรศัพท์ไปก่อนแล้ว <laughs> ติดต่อสื่อสารมันไม่เหงาหรอกที่เหงาก็คือขาดความรู้ความเข้าใจในการดำเนินชีวิตที่มีสติปัญญาที่มาจากความสว่างที่มาจากพระเจ้านั่นเอง เพราะว่าเราขาดความเข้าใจในเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณมิติสวรรค์เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงต้องการให้เรารู้ว่ามิติสวรรค์เนี่ยสำคัญมากๆพระกิตติคุณที่สมบูรณ์สำคัญมากๆเราจะไม่เพียงแต่มีความรู้แต่เราไม่เข้าใจในเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณไม่มีการเปิดเผยสำแดงเพราะฉะนั้นแม้แต่เป็นคริสเตียนก็เถอะเราก็จะถูกทำลายได้ถ้าเราไม่ได้เข้าใจหลักการนี้ไม่ได้เข้าใจในการสำแดงการเปิดเผยที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในโลกใบนี้มันไม่มีแต่คริสเตียนที่รักพระเจ้าหรือผู้คนที่มีแต่คนใจดีมันมีอะไรที่มากมายที่อยู่เบื้องหลังการถ่ายทำก็คืออำนาจอิทธิพลแห่งความมืดบอกแล้วไงว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสนามรบ มิติฝ่ายวิญญาณมีสามมิติก็คือมิติสวรรค์มิติมนุษย์มิติวิญญาณชั่วเราซึ่งเป็นมนุษย์นี่แหละอยู่ในสนามรบ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับการเลือกการตัดสินใจของเราการที่เราติดสนิทกับพระเจ้านี่สำคัญนะคะถ้าเราไม่ได้ติดสนิทกับพระเจ้าไม่ผูกพันกับพระเจ้าไม่สร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้าแม้เราจะมีข้อมูลที่เราเรียนมาเราเคยเรียนเคยรู้มาแต่ว่าเนื่องจากว่าจิตวิญญาณของเราไม่ได้กลับมาคืนดีกับพระเจ้าไม่ได้มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นเหตุให้เราหลงหายหลงผิดเป็นเหตุให้เราไม่เกิดผลเป็นเหตุให้เราทำบาปเป็นเหตุให้เราเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าได้เหมือนกันเราสามารถพินาศหรือถูกทำลายโดยที่ เราไม่ได้มีความรู้ฝ่ายวิญญาณนี่แหละ เพราะฉะนั้นก็ความรู้ในโลกนี้มีเยอะ บางทีความรู้ในพระคำของพระเจ้าว่าทำให้คนเย่อหยิ่งด้วยซ้ำไปทำให้คนลำพองแต่ความรู้ฝ่ายวิญญาณทำให้คนถ่อมใจยำเกรงพระเจ้าเพราะฉะนั้นก็ขอหนุนจิตชูใจนะคะเราจะไม่เป็นคริสเตียนที่ขาดความรู้ฝ่ายวิญญาณแต่เราจะเป็นคริสเตียนที่รู้จักทางของพระเจ้าที่ติดสนิทกับพระเจ้าที่เกิดผลแล้วเกิดผลอีกไม่ใช่ทุกคนที่เข้าใจหัวใจของพระเจ้านะคะไม่ใช่คริสเตียนทุกคนที่จะเอาจริงเอาจังและชัดเจนแล้วก็ดำเนินชีวิตที่เข้าใจหัวใจของพระเจ้าแต่ดำเนินชีวิตเพื่อแลกบางสิ่งบางอย่างก็เรียกว่าหมูไปไก่มาถ้าพระเจ้าให้สิ่งที่เขาต้องการโอเค จะรักพระองค์จะรับใช้พระองค์แต่ถ้าพระเจ้าลองหดมือสักหน่อยหดพระหัตถ์ทำเป็นหูตึงสักหน่อยไม่ได้ยินไม่ได้ตอบไม่ได้ช่วย ก็ไม่รู้ว่าคนเหล่านั้นจะไปต่อไหมวันนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรู้ฝ่ายวิญญาณทำให้เรารู้ว่าพระเจ้ารักเราจนเรารู้ว่าพระเจ้าสร้างเราพระเจ้าไม่ทิ้งเราแม้ว่าเราเจอปัญหาฉันก็ได้ยินบุรุษเมื่อคืนเขาก็ขอบคุณพระเจ้าในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่เขาเผชิญที่เขาเจอที่เขาได้รับอะไรที่พิเศษทำให้เขาเนี่ยนะคะอยากจะขอบคุณพระเจ้า ในเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีที่ยังติดตามพระเจ้าได้อยู่เพราะว่าได้มาขอบคุณพระเจ้า <laughs> แต่ที่จริงแล้วภาระปัญหาเขาก็เผชิญเยอะแยะไปหมดแต่ละคนก็เผชิญกับอุปสรรคปัญหาเนื่องจากว่าบุรุษนี้เป็นผู้นำในครอบครัวก็จะรับภาระหนักหน่อยแต่ทุกคนก็มาขอบคุณพระเจ้าได้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการช่วยกู้พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงดูแลในชีวิตของเขาครอบครัวของเขาทำให้เขาผ่านได้เผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์เป็นผู้เสริมกำลังนั่นก็เป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมให้กับเรา นะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ทุกคนที่เข้าใจที่เรียกพระเจ้าและเข้าใจในการทรงเรียกที่เข้าใจในหัวใจของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นในพระคำของพระเจ้าในมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อที่สิบเอ็ด สิบสองให้คุณสมจิตอ่านอีกครั้งหนึ่ง
เราบอกความจริงกับพวกท่านว่าในบรรดาคนซึ่งเกิดจากผู้หญิงนั้น ไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่ายอห์นผู้ให้บัพติศมา แต่ว่าผู้ที่เล็กน้อยที่สุดในแผ่นดินสวรรค์ก็ยังยิ่งใหญ่กว่ายอห์นอีก และตั้งแต่สมัยยอห์นผู้ให้บัพติศมาถึงทุกวันนี้ แผ่นดินสวรรค์ก็ถูกโจมตีอย่างรุนแรง และพวกที่รุนแรงพยายามชิงเอาให้ได้
คุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะกุญแจในพระคำของพระเจ้าตอนนี้ก็คือว่าตั้งแต่สมัยยอห์นอาณาจักรสวรรค์ตกอยู่ในความรุนแรง พระเยซูไม่ได้พูดว่าอาณาจักรสวรรค์ตกเป็นเหยื่อหรือเป็นฝ่ายถูกโจมตีหรือโดนถูกทำลาย แต่พระเยซูกำลังบอกว่าอาณาจักรของพระเจ้ากำลังรุนแรงคือบุกรุกอาณาจักรแห่งความมืดในโลกใบนี้พระเยซูกำลังหมายถึงอาณาจักรของพระเจ้ากำลังต่อสู้และต่อต้านอำนาจของมารร้ายอย่างรุนแรงสวรรค์บุกรุกโลกจนพระเยซูได้มาบังเกิดแล้วก็มาเกิดแล้วแล้วก็จนยอห์นเนี่ยมาเตรียมพระมรคาฉันก็ประทับใจพระกิตติคุณนะคะที่ยอห์นเขาแสดงตัวตนที่เป็นเครื่องมือของพระเจ้าเตรียมพระมรคา เตรียมการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์ในการที่จะทำพระราชกิจเริ่มพระราชกิจที่แม่น้ำจอร์แดน นะคะบัพติศมาด้วยน้ำนะคะ แล้วก็ยอห์นบัพติศมาเนี่ยนะคะได้ประกาศว่าผู้ที่จะมาเนี่ยเป็นใหญ่ ผู้ทรงฤทธานุภาพยอห์นบัพติสโตกำลังบอกว่าสวรรค์บุกรุกโลกก็คือพระเจ้าเสด็จมาเองพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เสด็จเข้ามาตื่นเต้นก็ก็ไม่ทราบว่าเรานะคะตื่นเต้นหรือเปล่าเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ว่าเมื่อยอห์นเปิดฉากที่พระเยซูเสด็จมาที่แม่น้ำจอร์แดนนั้นคือโอ้ต่างคนก็ต่างตื่นเต้นนะคะยอห์นเองก็ตื่นเต้น เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้เปิดเผยให้ยอห์นรู้ว่าใครกำลังมา ใครกำลังมาและมาทำอะไรฉากนี้บ่งบอกชัดเจนว่าสวรรค์บุกรุกโลก บุกรุกอาณาจักรแห่งความมืดในโลกใบนี้พระองค์จะเริ่มพระราชกิจในการที่จะลุกขึ้นต่อต้านต่อสู้แล้วก็ทำงานของพระบิดาเจ้าโดยการที่พระองค์ลุกขึ้นประกาศข่าวประเสริฐอย่างรุนแรงเมื่อพระเยซูได้บัพติศมาในน้ำแล้วและหลังจากนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จมาประทับอยู่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็พระองค์ก็ได้เสด็จออกไปประกาศ แล้วก็ทำพระราชกิจของพระเจ้าอย่างไม่ธรรมดา และเราก็เห็นว่าพระราชกิจของพระเยซูคริสต์ทำให้มารซาตานเนี่ยกระจุยกระจายพระองค์ไปประกาศที่ไหนพระองค์ไปหมู่บ้านไหนพระองค์ไปที่ใดคนเจ็บคนป่วยที่ถูกมารซาตานผูกมัดและจำจองพระเยซูได้ไปขับผีได้ไปปลดปล่อยได้ไปช่วยผู้คนมากมายนะ นี่คือพระราชกิจของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ได้เสด็จเข้ามาบุกรุกโลกใบนี้เราต้องตื่นเต้นในอาณาจักรของพระเจ้าอำนาจสวรรค์กำลังลุดหน้าต่อไป และอย่างรุนแรงด้วย กำลังรุนแรงขึ้นทุกวันนี้ก็รุนแรงกูทูตก็จะพูดบ่อยๆว่าโอ้ยิ่งประกาศยิ่งมีเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้ายกำลังตามหาผู้ร้ายก็จะให้มันโผล่ขึ้นมาทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วพระเจ้าก็จะได้ขมวดทีเดียวนะคะกำลังตื่นเต้นก็ขอพระเจ้าอวยพรนะคะเวลาหมดหมดเวลาก็แต่พระเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
เจ้าอวยพรอัครทูตนะคะ
อวยพรค่ะ
ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณองค์พระเยซู
อวยพรค่ะ
ทรงเมตตา
ผู้เผยค่ะ
อวยพรอัครทูตและผู้เผยและพี่น้องทุกคนนะคะ
พระเจ้าอวยพร เจ้า
อัครทูตและอาจารย์พรค่ะ
นะคะ ก่อนในการใหม่ นะคะ
อวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ